เปิดเผยผลการใช้ชุดตรวจโควิด -19 Antigen Test Kit กว่า 50,000 ราย ความผิดพลาดไม่เกิน3% จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ขยายวงกว้างและลุกลามอย่างรวดเร็ว มีจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้พี่น้องประชาชนต้องรอคิวตรวจโควิด -19 ด้วยวิธีมาตรฐาน RT-PCR เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจคัดกรองสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.จึงได้เพิ่มช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการคัดแยกผู้ติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วขึ้น และให้ได้รับการรักษาที่เหมาะสมอย่างทันท่วงทีย้อนกลับไป 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา ถือเป็นวันแรกที่มีการจัดจำหน่ายชุดตรวจ Antigen Test Kit สำหรับประชาชน ซึ่งสามารถหาซื้อไปตรวจกันเองได้ที่บ้าน และต้องซื้อผ่านทางร้านยาที่อย.กำหนดเท่านั้นโดยอย.มีการประกาศบริษัทที่ขึ้นทะเบียนชุดตรวจ Antigen Test Kit สำหรับประชาชนที่ได้รับการขึ้นทะเบียน 1. Standard Q COVID-19 AG Home Test ของบริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด 2. SARS-CoV-2 Antigen Self Test Nasal ของบริษัท Los Diagnostics ประเทศไทยจำกัด 3. SARS-CoV-2 Antigen Test Kit ของบริษัท General Science Enterprise จำกัด 4. SARS-CoV-2 Antigen Rapid Test Kit ของบริษัท Osland Capital จำกัดทั้งนี้ชุดตรวจโควิด -19 แบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเองหรือ Antigen Test Kit เป็นช่องทางที่จะช่วยทำให้ประชาชนสามารถตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 ด้วยตนเอง โดยอย.ได้มีการอนุมัติขึ้นทะเบียนชุดตรวจโควิด -19 ด้วยตนเองใน 4 รายการจาก 4 บริษัท และจะวางจำหน่ายในสถานพยาบาล หน่วยงานของรัฐ และร้านขายยาที่มีเภสัชกร เพื่อให้คำแนะนำแก่ประชาชนเกี่ยวกับวิธีการใช้ วิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจ วิธีการแปลผล ข้อปฏิบัติตัวหลังทราบผลการตรวจ และการทิ้งชุดตรวจอย่างเหมาะสมค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นายแพทย์ไพศาล ด่านคุ้มให้ข้อมูลว่าอยากจะให้ผู้บริโภคสังเกตการที่ฉลากของชุดตรวจ ซึ่งจะมีข้อความภาษาไทยระบุว่าบุคคลทั่วไปสามารถใช้ได้ และเลขที่ประเมินเทคโนโลยีที่ได้รับอนุมัติจากอย.ปรากฏบนฉลากหรือเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ด้วย ซึ่งชุดตรวจดังกล่าวจะเป็นการเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกด้านหน้าหรือน้ำลายโดยภายในชุดตรวจจะมีคู่มืออธิบายถึงวิธีการใช้และวิธีการแปลผลฉบับภาษาไทยเพื่อให้ประชาชนเข้าใจและนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะผู้บริโภคสามารถตรวจสอบชุดตรวจที่ได้รับอนุญาตจากอย.ได้ทางเว็บไซต์กองควบคุมเครื่องมือแพทย์และผู้บริโภคไม่ควรซื้อชุดตรวจ Antigen Test Kit ด้วยตนเองผ่านทางสื่อออนไลน์หรือแหล่งอื่นๆเพราะอาจได้รับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐานแล้วเสี่ยงต่อการนำไปใช้และแปลผลที่ผิดพลาดค่ะ ส่วนผู้ประกอบการที่จะโฆษณาจำหน่ายชุดตรวจต้องได้รับอนุญาตจากอย.ก่อน ถ้าหากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าเกิดว่าใครพบเห็นสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนอย. 1556 ค่ะ ยังไงก็ตามหลังจากที่มีการอนุญาตให้นำชุดตรวจโควิด -19 Antigen Test Kit เข้ามาใช้เพื่อคัดกรองผู้ติดเชื้อโควิด -19 เบื้องต้นผลการนำไปใช้ในชุมชนกว่า 50,000 ราย พบว่าเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับผลการตรวจมาตรฐานด้วยวิธี RT-PCR ความผิดพลาดเกิดขึ้นไม่เกิน3%เพราะฉะนั้นถือว่าได้ผลดีค่ะ ทางด้านนายแพทย์เจเดชธรรมทัศน์อารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.และนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติที่ปรึกษาระดับกระทรวง และโฆษกกระทรวงสาธารณสุข ก็ได้พูดถึงการจัดหาและการใช้ชุดตรวจโควิด -19 Antigen Test Kit ที่สปสช.และกทม.ได้นำร่องใช้ชุดตรวจในชุมชนกว่า 50,000 รายพบผลบวกประมาณ10%เมื่อนำผลไปเปรียบเทียบกับการตรวจมาตรฐานด้วยวิธี RT-PCR พบความผิดพลาดไม่เกิน3%อย่างที่เรียนให้ได้รับทราบนะคะว่าถือว่าได้ผลดีทีเดียว เพราะฉะนั้นคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบอร์ดสปสช.จึงมีมติขยายเพิ่มชุดตรวจ Antigen Test Kit ให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงบางส่วนใช้ทำการตรวจเองโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเวลานี้อยู่ในขั้นตอนการจัดหาและกรมควบคุมโรคกำลังวางแผนกระจายชุดตรวจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะสำหรับชุดตรวจคัดกรอง Antigen Test Kit ไม่จำเป็นต้องตรวจทุกคน โดยกลุ่มที่ควรตรวจคือกลุ่มเสี่ยง เช่นมีญาติ คนใกล้ชิดติดโควิด หรือมีการสัมผัสใกล้ชิด และกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง และมีอาการคล้ายไข้หวัด เช่น ไอ จาม น้ำมูก ไข้ส่วนกรณีประชาชนซื้อชุดตรวจด้วยตนเอง ถ้าเกิดผลเป็นบวก ก็ขอให้ติดต่อสายด่วนสปสช. 1330 กด 15 หรือ 1668 เพื่อเข้าสู่การดูแลรักษาตามระบบ ถ้าหากมีอาการรุนแรงก็ขอให้ติดต่อสายด่วน 1669 ค่ะ ส่วนกรณีที่ผลตรวจเป็นลบอาจเป็นผลลบปลอม เนื่องจากอาจเพิ่งได้รับเชื้อ ปริมาณไวรัสนั้นยังไม่มากพอที่จะตรวจพบ จึงต้องทำการตรวจซ้ำในอีก 3-5 วันข้างหน้า และต้องปฏิบัติตนเสมือนกับมีความเสี่ยงตลอดเวลา ด้วยการป้องกันตนเองไม่ให้แพร่เชื้อสู่คนอื่น ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และไม่รับประทานอาหารร่วมกันค่ะแต่ยังไงก็ตาม การใช้ชุดตรวจที่ว่านี้ นอกจากการใช้ในโรงพยาบาลแล้ว ก็ยังสามารถใช้ที่หน่วยบริการปฐมภูมิได้ด้วย จึงได้มีการสื่อสารไปยังคลินิกชุมชนอบอุ่น 200 กว่าแห่ง ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานคร 69 แห่ง โรงพยาบาลชุมชน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล หรือรพสต.ทั่วประเทศ ให้ใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit ในการตรวจดูแลประชาชนด้วย ถ้าเกิดผลการตรวจเป็นบวก และอยู่ในกลุ่มอาการสีเขียว คือไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย จะถามความสมัครใจในการดูแลรักษาตัวที่บ้านที่เรียกกันว่า Home Isolation หรือการดูแลรักษาตัวที่ชุมชน Community Isolation โดยจะมีการส่งเครื่องวัดไข้ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดไปให้ที่บ้าน รวมถึงยา และจะมีทีมแพทย์ติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดอาการแย่ลงก็จะนำเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลต่อไปค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทางชมรมแพทย์ชนบท ร่วมกันกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช เครือข่ายประชาชน เครือข่ายสลัมสี่ภาค มูลนิธิเข้าถึงเอดส์ มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย ร่วมกันสนับสนุนการตรวจหาเชื้อโควิดเชิงรุก ให้กับชุมชนผู้ที่มีรายได้น้อยในเขตกรุงเทพมหานครประมาณ 30 ชุมชนโดยมีชาวบ้านจากเครือข่ายสลัมสี่ภาคจากชุมชนต่างๆ เจ้าหน้าที่พอช.และชาวชุมชนใกล้เคียงเป็นจำนวนมากเดินทางมาตรวจ ตั้งแต่ช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ซึ่งถือเป็นการตรวจเชิงรุก และอำนวยความสะดวกให้แก่ชาวชุมชนที่ยังไม่ได้รับการตรวจ และนอกจากการตรวจที่พอช.แล้วนะคะ ในทีมแพทย์ชนบทก็ยังได้เข้าไปตรวจเชิงรุกในชุมชนผู้มีรายได้น้อย ในพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกประมาณ 10 ชุมชนค่ะทางทีมแพทย์ชนบทจะตรวจคัดกรองโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit เพื่อให้สามารถตรวจได้จำนวนมาก รู้ผลได้ภายในเวลาประมาณ 30 นาที ถ้าหากพบว่าผู้ตรวจรายไหนติดเชื้อ ทีมแพทย์จะทำการตรวจซ้ำเพื่อให้ได้ผลที่แน่นอน และถ้าเกิดพบว่าติดเชื้อจริง ทีมแพทย์จะให้คำแนะนำเพื่อให้ผู้ติดเชื้อกลับไปรับการรักษาตัวที่บ้าน หรือสถานที่พักคอยในชุมชน โดยมีนายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ในฐานะที่ปรึกษาชมรมแพทย์ชนบทเดินทางมาให้กำลังใจทีมงาน และให้ความรู้เพื่อป้องกันโรคโควิดกับผู้ที่เดินทางมาตรวจหาเชื้อด้วยค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ